เปิดตัวและก็เปิดราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เร้าใจไหมครับกับ Deepal S O ไฟว์ หรือ S ศูนย์ ห้า ที่พวกเราเรียกเรียกกัน นี่คือรุ่นน้องของ S O เซเว่น นะครับ รถยนต์รุ่นนี้ครับ S O ไฟว์ เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันถึง ห้า รุ่นย่อยครับคุณผู้ชม มีทั้งรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ อยู่ด้วยกัน สาม รุ่นย่อย ส่วนรถยนต์ที่เป็น REEV หรือว่า Range Extended Electric Vehicle นั้นมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนี่ครับ นี่พาดูดีไซน์กันแบบเร็วๆกันก่อนนะครับ รูปลักษณ์การออกแบบเป็นยังไง ผมว่าถ้าหากคุณเทียบกับ S O เซเว่น หรือว่า S ศูนย์ เจ็ด นะครับ เขาจะมีความมนมากกว่า ฝั่งของ S ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะมีความเหลี่ยมนะแต่นี่จะมีความโค้งมน เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบิน พวกปีกเครื่องบินครับ จึงทำให้พวกการลู่ลมค่าสัมประสิทธิ์ต้านอากาศนั้นลดต่ำลงนะครับ ไฟหน้า Daytime Running Light นะครับ ด้านบนแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านล่างเป็น Deepal Light นะครับ ตรงนี้เห็นไหมคล้ายๆปีกเครื่องบินปะแล้วก็เป็นตัวเครื่องบินนะครับยาวๆนะฮะ ด้านหน้าเองครับมีกล้องนะฮะรอบคันมีให้นะครับ แล้วตัวช่องอากาศนะครับเป็น Active Air นี่สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านหน้ามี frunk ให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อย กว่าลิตรเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า แล้วก็ด้านหลังถ้ายังไม่พับเบาะก็ได้สัก สี่ร้อย กว่าลิตรเลย คุณสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ภายในสี interior นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะฮะใน Presentation ก็จะมีอยู่ประมาณ สอง สีคือสีส้ม แล้วก็สีดำด้วยนะครับ ให้ดูข้างๆของตัวรถกันสักนิดนึงที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าล้อนี่เป็นล้อแม็กนะครับ สีดำแล้วก็มีแคลิเปอร์เบรกนะฮะเป็นสีเทายางที่ใช้เป็นยาง Continental นะครับ มีหลังคากระจกครับ แล้วก็มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ มาในฝั่งของสเปค รุ่นนี้ครับ S O ไฟว์ ของ Deepal มีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฟฟ้าล้วน และก็รุ่น REEV มิติ Dimension ของเขาเท่ากันเลยนะฮะทั้ง สอง รุ่นคือ สี่พันหกร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับ ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ความสูง หนึ่งพันหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ ล้อที่ให้มาเป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะฮะ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะใช้ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลัง Rear Wheel Drive นะครับ แล้วใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ความจุจะแตกต่างกันถ้าเป็นรุ่นไฟฟ้าล้วน ความจุจะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น REEV ความจุจะลดลงเกือบๆครึ่งครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ อัตราเร่งก็ใกล้ๆกันครับ ตัวไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วิครับ ตัว REEV อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วิ ความเร็วสูงสุดครับ ตัวไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ตัว REEV อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็มันจะมีความต่างกันนิดนึงครับในเรื่องของกำลังการชาร์จ ถ้าเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับรุ่น บี อี วี กำลังชาร์จแรงนะ สาม ซี เลย หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น REEV จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ครับ แล้วก็ทั้ง สอง รุ่นรองรับ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์ครับ แล้วก็ ดี ซี นี้ถ้าหากว่าชาร์จนะ คุณชาร์จ ดี ซี สิบห้า นาทีครับ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนในรุ่น REEV จะชาร์จภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับช่วงล่างได้รับการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาให้มีความหนึบตึงขึ้นนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าฟังเสียงเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งของ S O เจ็ด ที่ ช่วงล่างมันอาจจะมีความเขาเรียกว่าโยนย้วยไปหน่อยนะครับเขาได้รับการปรับปรุงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กอีกลายหนึ่งก็จะเห็นเป็นตรงนั้นนะฮะ เอาเป็นว่านี่เป็น preview คร่าวๆบอกสเปคต่างๆนะครับของ S O ไฟว์ ของ Deepal นะฮะ แต่ราคาออกมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนราคาของ S O ไฟว์ ในรุ่น REEV นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ และตัวท็อปสุดนะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ก็ไม่ถึงล้านนะฮะ เขามีโปรโมชั่นด้วยยังไงคุณสามารถมารับชมคันนี้ แล้วก็มาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ในบูธของ Deepal ได้นะครับ